ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหล ลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีธนู สบายดีไหมคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ส่วนไพ่ประจำเดือนกันยายนของราศีธนู เมื่อคุณสะดวกแล้วค่อยดูที่หน้าจอนะคะ ว่าราศีธนูได้ไพ่อะไรบ้าง ในเดือนกันยายนนี้ไพ่เกย์ทารอตมาบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวเกย์และเลสเบี้ยนราศีธนูว่า ราศีธนูบางคนถือว่าความรักครั้งนี้กับคนคนนี้ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่ว่าจะมีปัญหาหนักสาหัสสักแค่ไหน จะพยายามประคับประคองรักษาไว้ให้ได้ แม้คนอื่นจะมองว่าคุณดันทุรัง คุณก็ไม่สน ไม่ยอมให้ความคิดของคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจตัวเอง เพราะคุณคิดว่า คนอื่นไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าความรักครั้งนี้และคนรัก มีความหมายในชีวิตคุณอย่างไร มากมายแค่ไหน ในแต่ละวันคุณบอกตัวเองว่า คุณจะไปให้สุดทางเป็นไงเป็นกัน แน่นอนทุกวันนี้ ราศีธนูเดินไปบนเส้นทางรักที่เลือกแล้ว ด้วยอุดมการณ์ที่ว่าฉันรักของฉัน ฉันต้องรักษาเอาไว้ ในตอนนี้ราศีธนูเปรียบดังเรือลำน้อยแล่นอยู่ในทะเล ที่มีมรสุมถาโถมซัดกระหน่ำจนเซส่วน ถ้าจิตไม่แข็งพอคงแย่แน่ๆเลยค่ะ ราศีธนูดูไพ่ใบที่ 4 นะคะ จิตรกรวาดภาพเป็นผู้ชายถือร่ม เขากำลังต้านแรงลมพายุถาโถมซัดใส่เขา แทนที่เขาควรวิ่งไปหลบในตัวอาคารเพื่อให้รอดพ้นลมพายุ ที่ไหนได้ เขายังคงปักหลักยืนอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการอยู่ ไม่ยอมไปไหน มิหนำซ้ำยังกล้าเผชิญอันตราย ยืนต้านแรงลมอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะชนะ อุปมาอุปไมยเปรียบดังราศีธนูบางคน ถือความรักเป็นที่ตั้งเป็นสิ่งสำคัญและยิ่งใหญ่ในชีวิต จึงตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่า จะฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ ราศีธนูเป็นธาตุไฟค่ะ อุปนิสัยใจคอของธาตุไฟเป็นคนจริงจัง มีสภาวะเป็นผู้นำ มีไหวพริบปฏิภาณ เฉลียวฉลาดทันคน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง มีความมุ่งมั่นสูง มีความทะเยอทะยาน กระหายความสำเร็จ ดังนั้นเมื่อราศีธนูมีอุดมการณ์ตั้งปณิธานกับรักครั้งนี้แล้ว จึงปรากฏไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเพื่อให้ได้รู้ว่า ต่อให้คนอื่นมองคุณว่าดันทุลัง แต่ใจคุณรู้ดีว่า ความรักครั้งนี้ทั้งคุณและคนรักมีสายใยความผูกพันอย่างลึกซึ้ง จึงทำให้คุณมีความหวังอยู่เสมอว่า วันหนึ่งสถานการณ์จะดีขึ้น ไพ่เกทาลอตพูดถึงปมปัญหาลึกลงไปในความสัมพันธ์ว่า ราศีธนูระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อตีกรอบปัญหาต่างๆ ไม่ให้ลุกลามบานปลายใหญ่โตกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ แต่ต่อให้คุณจิตแข็งสักแค่ไหน คุณก็เป็นมนุษย์ หัวใจมีเลือดมีเนื้ออยู่ดี คุณทุกข์ทรมานกับบางเรื่องที่มากระทบจิตใจ เช่น คนรักมักแสดงพฤติกรรมไม่ให้เกียรติ ไม่รักษาน้ำใจ ก้าวร้าว เอาแต่ใจตัวเอง หรือเอาเปรียบคุณ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะคะ แต่ราศีธนูบางคนโดนวิบากกรรมกระหน่ำซ้ำเติมด้วยเรื่องรักสามเส้าด้วย สรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูประหนึ่งรถถังประจันบาน สะเทินน้ำสะเทินบก วิ่งอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบ เหยียบกักระเบิดครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ราศีธนูเจออุปสรรคปัญหามาทุกรูปแบบแล้วค่ะ ในการที่รักคนคนนี้ คิดไปคิดมาคุณก็อดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ว่า คุณคนเดียวที่ทนได้ จะมีใครทนได้เท่าคุณอีกหรือ คนรักรู้บ้างไหม เขาคิดได้บ้างไหมน้อ ในทุกๆวันต่อให้ทุกข์ใจกับพฤติกรรมของคนรักสักแค่ไหน แต่คุณใช้แผนการอันล้ำลึกจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น แผนการที่ว่านี้ก็คือใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว คนอื่นมองว่าคุณทำใจได้กับทุกปัญหาหรือปลงได้แล้ว แต่ไม่หรอกค่ะ คุณแค่ไม่อยากมีปัญหาเพิ่มเท่านั้น คุณคิดว่าสู้ทำเป็นนิ่งเงียบดีกว่า เพราะทุกวันนี้ปัญหามันก็มากพออยู่แล้ว อย่าให้มีปัญหาเพิ่มอีกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะแนะนำราศีธนูอย่างไรบ้าง สุดท้ายเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก มาแนะนำราศีธนูว่า reconciliation หมายความว่าคนในอดีตกำลังจะกลับมาค่ะ เอาละสิ คนไหนของคุณคะ ราศีธนู ถ้าหมายถึงคนรักคนนี้เขาสำนึกผิดได้ แล้วกลับมาเป็นคนดีของคุณ อันนี้คุณรออยู่แล้วใช่ไหม งั้นก็มีเฮแน่ๆ ในที่สุดก็ถึงวันของคุณ กรณีถ้าไม่ใช่คนนี้แต่เป็นคนในอดีตคนอื่นล่ะคะ คุณจะเปิดใจรับเขาไหม งานนี้ราศีธนูคงบ่นว่า สวรรค์เล่นตลกกับคุณแล้ว คนที่อยากให้มาแต่สวรรค์ไม่ส่งมาให้ ส่วนคนที่ไม่เคยสนใจสวรรค์กลับส่งมาซะงั้น แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าตุลาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวเกย์และเลสเบี้ยนราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณราศีธนูที่ให้ความสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้รู้จัก ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมทุกคนน่ารักมากค่ะ